เนี่ย
สวัสดีครับวันนี้ผมมาเล่นเกมคาร์บักกิ้งครับ อยู่กับน้องชาย น้องชื่อว่าน้องเชฟ เชฟไปหันหน้ามาหน่อยหันมาให้ตากล้องดูหน่อย นี่ครับน้องผมเอง เชฟสวัสดีเร็วสวัสดีครับเร็ว
ดีสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs> นะวันนี้ผมก็มารีวิวเกม Bus Simulator นั่นเองนะครับ รถ10 ล้อของผมมันใหม่ ถ้าใครไม่กดไลค์ผมจะ
กดไลค์กดแชร์กด
ไม่ให้
subscribe ด้วยนะคะ
ใช่ น้องเป็นคนบอกให้เอง ผมยังไม่ได้บอกเลย <laughs> ไป เดี๋ยวผมจะมาเล่นต่อให้ดูครับเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูครับ
ผมมาเล่นให้ดูเลยนะคะผม
เชฟก็มาเล่นด้วยกัน น้องเชฟก็มีเหมือนกัน ทุกคนดู น้องก็มีเหมือนกันนี่โทรศัพท์น้องเอง อันนี้โทรศัพท์ผมเอง ให้มันเข้าช้าจัง
ผมเปลี่ยนรถกดได้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวน้องเขาเป็นผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยน้องนี่เป็นผู้หญิงแทน
นี่ ผม เฮ้ย
มาผมจะมารีวิวรถยนต์
มีรถขนาดใหญ่ด้วยค่ะมีรถบัสด้วยค่ะ มีรถบัสมีรถเทรลเลอร์โอ้ย
ไม่ต้องพูดมากเดี๋ยวตบหัวเลย
ไม่ต้องใช้เจอรถเทรลเลอร์แล้วอ่ะ
นั่นมันรถถัง
ไม่ต้องใช้เจอรถเทรลเลอร์เจอรถ
อ๋อเจอรถไฮเลอร์เหรอ
ใช่อ่ะนี่อ่ะกดให้น้องหน่อยโอ้ย
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวคลิปพี่จะลิขสิทธิ์ ไป เอาไปเล่น อันนี้10 ล้อผมคานพงที่ผมมาวานะครับ อันนี้ผมตั้งชื่อว่า10 ล้อดัมซิ่ง
ผมก็มีรถ10 ล้อนะเส้นเหมือนกันค่ะ
น้องก็มีเหมือนกันนะ เชฟโทรศัพท์น้องเชฟแบตหมดเปล่า
ไม่เป็น สาข้าว
มาผมจะเล่นต่อเลยนะผมจะเล่นให้ดู เดี๋ยวน้องผมจะเล่นรถผมจะเล่นกับเพื่อนผมก็ไปเล่นด้วยนะครับ
ถ้าแอปของอยู่โหลดเพลงเข้าเครื่องไว้ฟัง
ใครอยาก ทุกคนอาจจะเห็นว่าพี่ผมไม่อยากถ่ายคลิปด้วยพี่ผมมัว พี่ผมขืน ผมดูช่องพี่เขามาแล้ว พี่ชายของผมเองชื่อว่าพี่มินยู แต่พี่ของผมของตัวจริงของผมก็อยู่กรุงเทพแหละของผมก็มาย้ายแล้วอ่ะ โอเคเข้าไปเลยนะ อันนี้ไม่ได้ยกดาวเหมือนเมื่อวานนะ ไหน ขาชาหนึ่งที เชฟสามชาเร็วสามชาเร็ว
น้องใช้ช้าไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
เสียงน้องช้า เสียงน้องช้าๆกำลังไป
โอ้ยเงียบดิ
เชื่อกันแล้วเห็นแล้วน้องเชื่อกันเห็นแล้ว
เอาล้อน้องเชฟเอา10 ล้อไปแทนเร็ว
เอาโอเค
เชฟเดี๋ยวพี่ อุ้ยดิบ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  เอาแล้วเอาเลย
เรียบร้อยบัตรปูไปแล้วโอ๊ย
โอ้ ยเจ็บเจ็บโอ้ยเชน
ช่วยหน่อย
คันนี้ก็ขับลื่นเหมือนกันขับลื่น
ช่วยหน่อย
ทุกคนน้องผมควรโคตรกลัวผมแหละผมจะตบไอเด็กนี่แหละ
ว่า
เอา10 ล้อเหมือนพี่เหรอ
ไม่
อ๋อ
แล้วก็บีบแกเป็นแบบนี้อ่ะไม่มีเสียงอะไรเลยต้องมีเสียงค่ะ
ได้ เชฟเป็นตุ๊ดและ
ฮะฮะ
เชฟอะไรเป็นตุ๊ดเป็นผู้หญิง
ไม่ใช่ตุ๊ด
เชฟอะไรเป็นผู้หญิง
ไม่ใช่ผู้หญิง ว้าว ทำงานห้องไว้
เดี๋ยวพี่ทำให้เลยนะ
โอเคไม่ใช่กันเนี่ยไม่ใช่กันโอ้โอ้
อ่ะเอาไปเลย
แล้วก็
อย่างงงอีกนะ ไปแล้วเล่นต่อ
เดี๋ยว
เอาเฮ้ยจะแบบมันจะหมดจะหมด
ดูก่อนเนี่ย เราไปอยู่ตรงไหน
เอา
อยู่ตรงนี้ครับครับ
โอ้เกมผมมันบั๊กทุกคน
ครับ ไปเลยค่ะ
เชฟไม่ต้องพูดเดี๋ยวพี่จะพูดเอง
ไป
โอ้
โอ้ชนแบ็คไป
จะเบรกทำไมจะสั่งพี่ทำไม
ไม่ใช่กัน ตึกตึก เปิดประตู
เปิดประตูแล้ว
ใครก็
น้องกดสามชาติหน่อยกดหน่อยลองกดดูสิ อ๋อกดไม่ได้ ให้ผมเยอะขนาดนี้
สุ อะไรแม่ถอย ถอยแม่
โอ้ พี่ไม่ถอยพี่ไม่ถอย เอาเฮ้ยเกม อะไรเนี่ย ติดรถติด วันนี้ผมจะมาทำงานตรงนี้ทุกคน พี่ตรงนี้เลย เอ๊ะ ไป ไม่ถอยไม่ได้มันต้องถอยไม่ได้ถอยไม่ได้
ไปไหน
โอเคผมไปหาที่อื่นดีกว่า
เฮ้ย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 
อะไร โอเค เดี๋ยวคือทางไปได้นะทางไปได้ก็ไปได้ อุ้ย อะไรกัน เฮ้ยมีเตสามชาแบบเป็นเตเตเตอย่างเงี้ยนะ
แต่
เชฟไม่ต้องทำ
เปิดประตูก่อน
เปิดประตูทำไม
กดเขาจะได้ช่วยน้องด้วย
ครับ เดี๋ยวจะไปแล้วนะทุกคน
ทำไมคนลงไปได้อ่ะ ลงคนไม่ได้
เชฟก็เปิดประตูไง ประตู
เปิดประตูแล้วก็
เอามันลงไม่ได้ ถ้าปิดประตูมันจะเปิด ไหนพี่ขอลองดิ เปิดประตู
ลง
โอ้ไม่ได้ ไอ้อย่างงี้ เอาเฮ้ยไม่ได้
เฮ้ยลงไม่ได้อีกแล้ว นี่ช่วยน้องด้วยเป็นยูทูบให้น้องด้วยสินะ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 
ไม่พี่จะทำคลิป
นะนะได้โปรดได้โปรดได้โปรดนะนะได้โปรดได้โปรดดูสิทำให้ ดู
ทุกคนน้องผม ทุกคนน้องผมกวนผมอีกแล้วมาแย่งซีนผมอีกแล้วอ่ะทุกคนน้องผมอ่ะ
รถ10 ล้อ8 ล้อ5 ล้อ10 ล้อ8 ล้อ
เงียบไปเลยปาก
น้ำ
น้องผมเรียนน้องผมก็ไม่ค่อยเก่งชอบด่าผมตลอดด่าว่าไอสัตว์ไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
เฮ้ย ช็อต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  รับลังรับลัง ผมไปทำพ่อทำแม่ พ่อทำแม่ ไปทำพ่อทำแม่
เอากดดันไม่ได้จบข่าวได้ไง
อ้าว
โอ้กดดันได้แล้ว
เอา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  เอาเอาช็อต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 รับช็อตรับ ช็อตช็อตช็อตโอ้ช็อตช็อตโอ้ช็อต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 ดับดับดับโอ้ดับดับ ได้10 รอบไปแล้วค่ะปัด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  โอ้ยตกใจหมด แล้วลง ไป โอ้ช็อตช็อตช็อต ประดิษฐ์ประดาการ
ทุกคนอาจจะบอกทุกคนอาจจะบอกผมได้ทำไมแต่ผมหน้างงจัง รำคาญเสียงน้องแหละเชฟเงียบหน่อย พี่ถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวคนดูจะไม่เดี๋ยวคนดูจะไม่สนใจพี่นะจะไม่ดูคลิปพี่เลยนะ เชฟอย่า
โอ้ นี่ดู ดูสิดู
ไม่อยากดูพี่จะทำคลิป
โอ้ยใช่ก่อน
โว้ย
รับรองก่อนรับรองก่อน ตกใจหมด
มันรถติดมันรถติด
ติดแล้ว
ไปก็ติดเอ้ยฝนตก
ส้มตำต่อ
โอ้ย ตัว
พี่น้องสวัสดีครับผมโอเคบ้านเองเดี๋ยว
อ๋อแบตมันจะหมดแบตจะหมดทุกคนแบตจะหมดอีก3%ทุกคน เอ้าเกิดเหตุแล้ว
โอ้ยชนชนชนโอ้ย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 ชนชนชน
นี่ไงพี่เมย์อยู่ฝั่งนู้น โอ้ โอ้ยเอ้ยโอ้ย นี่ ไม่พอเนี่ย มาไปก่อน ไปดิ โอ้ ไปเลย ครับก็เดี๋ยว เจอกันครับบ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปใหม่เดี๋ยวเจอกันครับ ดีด้วยเกม